จะชอบไปทรมานก็เหรอวะขายเงี้ยเขา,าไปไปขายเสื้อผ้าอาเซีกับไปตลาดนัดแล้วก็ไม่ค่อยทำเลยค้าปลีกอะไรในเวให้น้องไปเล่นธนาคารนะครับไปขายเสื้อผ้าอันนี่หัวอ้าวเจ้าเป็นคนบ้าเนเองคนอยู่หยอ๋อวิลล่าบุรีคนบ้านเกียแท็อยู่สวรรค์แต่พออ่อเป็นมีใหม่อยู่คุณอ๋อมียใหม่อยู่ยวิล่าบุรี

เดี๋วเาไปเอามาใช้ลูกเดมาในกระโดดก็ได้ดังก็จะดังงินโด่โด่งถาเาเห็นจะร้แม่แนวแม่แม่จมูกโดนเ่กเข้ามกอ่านไดแม่จมูกโดสภาพผานแล้วเากระถางขึ้นจีไปเลยเพอันได้กับมันบะี่ตัวีตำรวจมาซองตัวลีแล้วพอร์ประเทไปสภาพเบื้องซื่วะจะที่ไดรเปล่า

เออช่วงน่ะทหารจะเข่าสักไล่กรเขาเป็นอีกบุดเขาไ่ได้ซักโครโกุในวันโกยัน่ายันแบบคือทีเจ้าคนเด็กคนเลกเนาะอ้าวเขาเป็นทหารตำรวจนอ่เจ้าเจ้าฮู้กับได้เห็นแล้วตำรวจทังรัฐ้งเหล่แล้วก็ยังหลยเสียซักไล่กับได้เห็นมัักไล่สัญเลยซักไล่กองฮู้้แป้วไล่กันยังบ่ได้แป้วตาม แสดงว่าผู้ได้ชักลายเป็นประ่านเป็นบอแม่งตำรวจแล้วแหละแล้วก็เพต่อจะไปหลบลายตำรวจจะเก่าเลยคามี้อยู่ลายปล่อยความคืบ่อยอะไรก็ไ้ปลอยเงบุกคืบที่จะาเอิงตดานนะเอาดินป่อยล่าไปไ็ยังขึ้นในลูกตำ้นแบบสมมีสองามเซนสู ดาดทิศก่เป็นขับออกมาเจอจำชินอยู่วัดคู่หอเอาไปตะวันทุก ห่ายนังถายจิเหรอแล้วตเอาบ้ไฮบัวอย่งงแหลรได้ดูเขาก่ลนะแต่ว่าเี้ยงนะเป็นไฮบวเข้าเข้าแบบมีเวลาดูไนบวได้วันเชมื่อแตเ้ลาพากขาบัวเด้อบัวเราไ่มาเลยแคแมนมันับัวแต่น้ยเดี๋ยเขาเาเขางเขาก่อนสบัวเราอาจจะมีเวลาพอเวลาผักน้ำยำกับกราเขก่อนอันนี้มันจะมันแดงนขำกระซางา้ตั้ทีเลย ว่าเป็ปนแบบขี่โมโหเลยเป็นคน,น,นแบบนี้หตั้งแต่นั่งแบบแบบมันบวมมันีจักความของเราย่างมาแดงไม่จะเพิ่มมน,น,เ,มมลน,นลเล,ย,ลงงยมาล่านะตัวไอ้โมโหให้กับพวกคนที่บ้านเลยละแม่นน่งอันนั้นล่างไงฮะป้ายมันไลยล่างไงนะอ๋อไม่ได้มาเห็นย่างมาแดงกินอ่านเลยเอ้ยก็เมื่อเราเลยทำมากแต่ก็ทิ้งไว้ทำไมเราทำไมเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะสกี้บบแบบเป็นคนแบบขี่โมโห แม่บอนหนึ่งอย่าทายอย่างนี้คืออะไดในขวดก่อนปนยังไงแล้วกอย่างนัเก็บโคดเอาอหม่เลเก็บโพ้ดคือเมื่อวานโกทุกนาทีแม่เลยที่เที่หนักโดอืดนเต่าดูโบแม่เท่าบทายไปแม่เข้าเป็นลูกขันสีแดงว่าว่าทายที่ราัน้าลูกหัวเอ

ได้งงพะไรแบบน้ไม่ได้เห็ดเบี้ยคือจะว่าต้นตุ้เยเห็ต้เุงเเ็คือลานนีค่ะหักไปเห็ดงานแล้วกเห็ดีไมมาว่วัดนะยนงบ่มาว่วัดนะ